พี่ก็เห็นร้านยางตามสั่งปะ
ตามสั่ง
ที่นี่แหละ
ที่นี่
ถ้าเกิดสั่งยากนะยกมือให้ทำเอง
ทำเองด้วยรู้เยอะ
ทำเองเลย ทำเอง
ทำเองพี่พูดไว้เสมอว่าทำรถลูกค้า
ใช่ครับ
ให้เหมือนรถตัวเอง
ให้เหมือนรถตัวเอง
ใช่คือช่วย
ใช่
To go vroom, vroom. I told them all that I blow soon, soon. Know as a child back in the womb. Oh, told him step back, I need my room, room. Hop in the car, watch it go vroom.
สิ่งที่สำคัญเลยที่อยากได้แบบไม่เหมือนชาวบ้านผมก็เลยจัดให้
ใช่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  คืออะไรครับ
จัดหลังคาผุให้
หลังคาทะลุ
อ๋อ
หลังซันลูฟนี่เปิดเลยแล้วกัน
หลังคาทะลุใช่ครับ
โอ้โหมาคอแท้แล้วอะ
หลังคาทะลุครับ ต้องบอกนะ
ไอ้มันคุยกันตรงนี้เลยโอ้โหเป็นไงนี่ แล้วก็เป็นพี่เสือคันแบบว่าน้อยคันในประเทศไทยที่จะมีรูแบบนี้ได้
ใช่
พี่แอดก็จัดให้
ใช่
บอกได้ไหมพี่ว่าใช้ทะลุของอะไรคือเป็นแนวทางให้น้องๆ
ถ้าสรุปที่ตรงรุ่นที่ผมเลือกว่ามันค่อนข้างจะ match กับรถโตโยต้า
ครับ
ผมเลยเลือกของโตโยต้าวิทครับ
วิท
ปี 2004 ถึง 2008 มันก็จะได้ปีที่มันใหม่หน่อย
เนื่องด้วยปีใหม่
ใช่ วัตถุดิบแล้วก็คุณภาพยางแล้วก็อะไรพวกนี้หลายๆอย่างมอเตอร์เนี่ยมันก็ยังใหม่อยู่ใช่
อะไรยังดีอยู่ ครับ ตอนแรกพี่ยิ้มจะใส่ของเซิร์ฟ
ใช่
ซึ่งเป็นตรงรุ่นแบบมันเป็นโครโมโซมเดียวกัน
อ่า
แต่ว่ามันค่อนข้างเก่าปีลึกอะไรหายากในประเทศไทย
ใช่ หายากใช่ เวลาถ้ามันเสียอาจจะต้องเปลี่ยนใหม่อีกรอบนึง
ใช่
ก็เลยเลือกที่มันเป็นของโตโยต้า
ดีกว่า
แล้วมันง่ายด้วย
นี่แหละครับนี่ โคตรเท่เลยบอกให้ โอเคครับพี่แอ๊กหลังจากเมื่อกี้ที่เราสรุปเรียบร้อยแล้วรู้รุ่นรู้ปีรู้อะไรที่เราจะแปลงใส่แล้ว
ครับ
ทีนี้อย่างอื่นบ้างอย่างเช่นหน้าตาอะไรอย่างเงี้ย
จริงต้องบอกว่า Sport Rider เนี่ยถ้าเป็นแนวปัจจุบันนะ
ครับ
เราจะต้องเล่นแนวสไตล์ Aussie
ต้องไฟลึกต้องตาลึกต้องไม่ได้นอน
ไปลึก นั่นแหละ ใช่ตาโบโบอย่างนั้นเห็นไหมมันเป็นเหมือนกันหมดมันเป็นเหมือนกันหมด
มันเป็นโรคอะไรไม่รู้หน้าตาอิ่มเอิบมาไม่เอาต้องโละทิ้งใส่ให้มัน
ใช่
ตาต้องดำๆหน่อย
ลึกเข้าไป ต้องดำๆลึกๆแบบเหมือนคนขับไม่ได้นอน
ใช่ ไฟเข้ามาใสๆก็เปลี่ยนให้มันมัวแล้วกัน
ใช่ไปใส่ลมดำบ้างอะไรบ้างให้มันไม่เหมือนชาวบ้านเขาอย่าง
ถ้ามัน มาเป็นลมดำเราจะใส่อะไรพี่
ก็ใส่ตาเต็ม
ถ้ามันมาอย่างนี้เราก็ต้องใส่ตาเต็ม
ใช่ถ้ามันมาเป็นโคมธรรมดาก็ใส่ไฟก็ใส่ตาเพชร
ใช่
ใช่
ถ้าตาเพชรมาก็ล็อกเป็น อะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่ของมันอ่ะ
นี่คือ
ก็ไม่อยากเสียตังค์ไม่เสียตังค์
วิธีที่นี่ก็มีให้
มี
ใช่ครับ
เนี่ยพี่แอดก็จัดมาให้หมดเลยเนี่ยไฟตาลึกเบ้าไฟอะไรพวกอะไรเงี้ย
คือถ้ามารถเดิมๆอยากจะแต่งแนวไหนก็บอกได้เลย
ก็ บอกได้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับเลือกได้เลย
เลือกได้เลย
ขออย่างเดียวตอนรับรถเอาเมียมาด้วยอย่างเดียวพอ
ให้เขาเข้าใจ
ให้เขาเข้าใจ
ไม่เขาจะด่าเจ้าของเอา
แม่งใส่อะไรให้กูทุกอย่างเลยเนี่ย
เออ
แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องการเราจัดให้ได้หมด
พี่แอดจัดให้ได้หมดสุดยอดจริงๆก็
แล้วก็ด้านข้างนะ
มาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าพี่แอดด้านข้าง
อันนี้เลือกที่จะเปลี่ยนคิ้วโป่งล้อใหม่หมดเลย
ทั้งหมดเพราะว่าของอะไรพี่ของเดิมมันช้ำใช่ไหม
ของเดิมมันค่อนข้างจะการมีการใช้งาน
ใช้งาน
อ่ะมีการใช้งานเราก็เลยเปลี่ยนใหม่
มันยึดน็อตยึดสกรูเกลียวปล่อยอะไรมาเละเทะ รื้อให้หมดเลย
ใช่
รื้อแล้วก็ใส่เป็นกิฟ
ทำเขาเรียกว่าทำให้เหมือนป้ายแดงอีกครั้งดีกว่า
restore เนาะ
ใช่ทำให้มันสวยอีกครั้งหนึ่ง
เนี่ย คิ้วยางอะไรต่างๆพวกนี้ fitment ต่างๆ
ใช่ครับใหม่หมดเลย
ใช่ครับ
สีสัน snorkel
แล้วก็ snorkel ใส่มาอยู่แล้ว
แต่ก็มีขาย
มีขายเหมือนกัน
ให้เหมือนกัน
ใช่มีขายให้เหมือนกัน
มีให้
บันได
บันไดข้าง
เครื่องสามขา
นี่ดูครับมีโยก
นี่ ระวังหักนะพี่ <laughs> ตัวนี้ค่อนข้างจะแข็งแรง
ไม่มีโยก โอ้โหต้องบอกเลยว่าตัวนี้สามขาใช่ไหมพี่
ครับ
ยึดกับแท็กซี่รถ
ใช่
ขึ้นแจ็คลิฟต์ได้เลย
ใช่
ใช่ครับ
เป็นเหล็กที่ค่อนข้างหนา
ใช่
ก็มีราคาพิเศษเหมือนกัน
ใช่
เดี๋ยวว่าติดต่อพี่แอดเขาเอาเองแล้วกัน
จัดส่งให้
ครับผม
สิ่งที่สำหรับผมมองนะรถที่จะสวยทุกอย่างเลยอุปกรณ์ทุกอย่างต้องครบสติก
ครับ ต้องพก
เกอร์คิ้วยางพวกนี้ต้องใหม่ผมว่ารถมันจะได้ออกมาสวยๆครั้งหนึ่ง
ใช่จะได้ดูสวยด้วย
ใช่
ต้องให้เหมือนกับโรงงานมากที่สุด
ใช่แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยขาดไม่ได้เลยทุกอย่างใหม่หมด
ครับ
ล้อยางไม่ใหม่ได้ยังไงอ่ะ
ง่ายง่ายง่ายอ่ะง่ายอ่ะ
นะ
เห็นแล้วไหม
นี่ให้อาจารย์จิ๊บจัดให้
ใช่ครับ
บอกหน่อยพี่มันคืออะไรมันคืออะไร
มันคืออะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่บางฮาซันไม่ใช่ไม่ใช่
ก็คือ ไม่ใช่ ก็คือของเดิมอ่ะพี่ยิ้มใส่เป็นเบอร์เล็กกว่านี้นะหน้าแคบกว่านี้
มัน 2 3 5 8 5 16
อ่า ใช่ครับ อันนี้เราขยายไซส์เลย
ซึ่ง
เป็น275
2 2 6 5 7 5 16 หน้ามันจะกว้างขึ้น
เคย 265 75 16 ใช่ครับ ให้หน้าเต็มขึ้นให้ดูรถแบบยางอ้วนๆหน่อยให้ดูแบบหล่อๆให้ดูสมกับตัวรถเลย
ใหญ่ขึ้น ดูแบบ ให้มันไปแข่งฟอร์เรนเจอร์แรปเตอร์ได้
ดุดันไม่เกรงใจใคร
ก็เลยจัดให้
ใช่ครับจัดให้
คือที่นี่ก็มีอีก
มีทุกอย่าง
สุดจริงสุดจริง
ทำสีเสร็จออกมาแล้วก็ข้างนอกครับต่อด้วย
คือพอรถออกมาปุ๊บพี่จิ๊บทำงี้
โบกเลยโบกเลยโบกเลย
โอ้ยตั้งราวเลยตั้งรั้ว ตั้งเกตเลยมานี่เลย
คือกว่าจะออกปากซอยได้เนี่ย
กว่าจะออกได้ต้องผ่านหมดทุกจุด
มันต้องผ่านล้อยางแล้วก็ต้องไปโดนโชคอีก
ใช่โดนโชกอีกโอ้กว่าจะออกได้
กว่าจะออกได้
แน่นอนครับ
เป็นไง
เดี๋ยวก่อนเท่ากับว่าคันนี้โชคยังไม่ได้โดน
ยังไม่โดน
เอาแล้วไง
สงสัยจะออกไม่ได้
ออกไม่ได้
ไม่ได้แน่นอน
นะเพราะว่ามันจะเป็นวันเว
วันเวถูกต้องครับวันเวใช่
ออกแล้วมันจะต้องผ่านโชคต้องโดนโชคอีกก็พี่แอดก็จัดแต่ว่าต้องบอกว่ามีให้ทุกยี่ห้อ
ใช่ครับ ครับ ทุกยี่ห้อ
อยากได้ยี่ห้ออะไรในสมองที่คิดได้
ใช่ พี่ ก็เห็นร้านยางตามสั่งป่ะ
ตามสั่ง
ที่นี่แหละ
ที่นี่
ใช่ อยากสั่งอะไรสั่งมาแต่ถ้าเกิดสั่งยากนะยกมือให้ทำเอง
ได้เลย ทำเองด้วยรู้เยอะ
ทำเองเลย แต่ยุทำเองทำเองเลยทำเอง
ทำเอง ใจร้ายจริงเลยสมมติว่าลูกค้าอยากยกสูงอ่ะ
ได้ครับ
ก็ได้
ใช่ แต่ก็ต้องบอกจุดประสงค์ก่อนว่าลูกค้าอยากได้แบบไหน step ไหนคุยให้เข้าใจกันก่อน ถ้าเข้าใจกันแล้วก็โอเคครับดำเนินต่อได้เลย
อาจจะมีรูป reference มาให้ดูพี่คันนี้
ใช่มีตัวอย่างมา ใช่ครับ
แม่งโคตรไอดอลผมเลย
ใช่
ขอหน่อยเถอะ
ใช่
จัดให้ได้แบบนี้
บางคนลูกค้าแบบพี่แบบนี้เลยผมบอกโอเค
สีล้อไฟฝ้า
ใช่ ใช่
<laughs> มี
เอา
ไฟมีฝ้าด้วยนั่นมันบ้านแล้วโอ้ไม่แฮกเลย
ผมก็ไหลยาวเลยเนี่ย
<laughs> ก็ได้เลยโอ้เอารูปรถมาให้ดู
ได้ครับ ใช่อยากได้แบบไหนพี่บอกมา เอาที่ว่าเอาที่ลูกค้าชอบเลย จัดให้ได้
แจ๋วแจ๋วแจ๋วจริงครบวงจรจริงๆต้องบอกครบวงจร
ใช่ ใช่ครับพยายามทำให้ครบทุกอย่างแต่ลูกค้าจะได้ไม่ต้องเสียเที่ยวมาเดียวแล้วจบเลย
เนาะ จบแล้วก็ happy
happy
เราก็ต้องบอกกันว่าพี่พูดไว้เสมอว่าทำรถลูกค้า
ใช่ครับ
ให้เหมือนรถตัวเองใช่คือช่วย
ให้เหมือนรถตัวเอง ใช่
กำลังจะดีแล้วเชียว
คือรักรถให้เหมือนกับรถเราเองอ่ะรถทุกคันเป็นรถเราทั้งหมด
ใช่ ใช่ครับ
คือถ้าเราไม่ชอบอะไรเราก็ไม่ทำแบบนั้นลงไป
ใช่ครับพยายามใส่ใจรายละเอียดทุกรายละเอียดดีกว่า
เฮ้ยแต่จริงครับจริงๆอันนี้คือคอมเมนต์ได้เลยว่าพี่แอดกับพี่จิ๊บแล้วก็ทีมงานทั้งหมดใส่ใจจริงๆอย่างคันนี้มันบอกเลยว่ามันยกกระดองออกมาทั้งหมด
ครับ ครับผมใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ยกกลับเข้าไปทั้งหมด
อ่า
น็อตทุกตัวที่พี่เขาลื้อพี่เขาติ๊กปากกาทั้งหมด
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่า
เดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดู
ก็จะผ่านหัวหน้าช่างมาแล้วรอบนึงแต่ครั้นี้เราก็อีกรอบหนึ่ง
owner ต้องอีกทีนึงอยู่แล้ว
ใช่ขออีกรอบหนึ่งใช่ครับ
แล้วก็พวกล้อยางพวกเนี้ยวัดประแจปอนทั้งหมดวัดแล้ววัดจนลูกน้องด่า
ใช่ครับ ใช่
พี่น้องมันจะขาดแล้วนะพี่
เออมึงขาดหลายรอบแล้วนะขาดหลายรอบแล้วนะ
ใช่ผมบอกมันจะขาดแล้วนะพี่ก็ยัง
ใช่ครับ ต้องใช่บางทีต้องอัดตอนให้ลูกค้าก่อนออกเลยให้เห็นเลยว่าเราอัดแล้วนะเช็คแล้วนะ
ต้อง mark ออกไป ใช่ ใช่ เรารับประกันสุดสายตาอยู่แล้ว
หมดสายตาตรงเนี้ย
เพียงแค่โค้งนี้หมดประกันดีมากเลย
ก็ปล่อยแล้วใช่ โอเค
มีอะไรอีกไหมพี่ที่จะบอกกับ FC ทุกคนให้ได้เห็น
ก็คันนี้ถือว่าสวยเป็นเขาเรียกว่าน้องๆป้ายแดงเลย
ลองป้ายแดงได้ไหม
ใช่น้องๆป้ายแดงเลยคันนี้
เอาป้ายแดงมาใส่ผมเลยดีกว่า
ได้ถ้าพี่เป็นถ้าใส่ป้ายแดงแต่ผมว่าคันนี้จะไม่อยู่ที่ตรงนี้แน่นอนพี่ยิบต้องใส่อะไรเพิ่มเติมแน่นอน
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวไปอาจจะต้องรอติดตามชมว่าใส่อะไรเพิ่ม
ใช่
ใช่
ติดตามชมตอนต่อไปได้เลยมีครบแบบเยอะๆแน่นอน
ใช่
รับประกันที่นี่ได้เลย
ครับผม
อ่ะสีเนี้ย
ครับ
ผมเคยได้ยินมามันเป็นสีอะไรดูปีเหรอดูป้องเลยเปล่า
มันมีดูป้องนกแก้วมีอะไร
อ๋อ
ดูปิ๊ไม่น่าใช่
ไม่มี
ไม่
ตายแล้วผมไปฟังจาก
ดู
เคยได้ยิน
ไหนมาเนี่ย
เราเพิ่งไปดูกันมาอันนั้นคนละดู
ผมไปดูมา
โอ้ไม่ชวนเลย
ดูปิงปองด้วย
อ๋อ
ปุ้งปุ้ง
พัทยา
พัดยาอย่างนี้เลยโอ้เอางี้อันเนี้ยมันคือสีอะไรพี่คือเป็นเดิมโรงงานหรืออะไรไง
จริงๆอ่ะต้องบอกว่าสีมันมีหลายเกรด
ครับ
มีหลายอย่างมากเลยแต่ระบบใช้เนี่ยจะเป็นระบบ 2K นะครับสีเนี่ยมีให้เลือกตั้งแต่พิเมล่านกแก้วคันนี้เลือกใช้เป็นนกแก้วนะครับเต็มระบบ
2K นกแก้วเลยเหรอ
ใช่ แต่ก็ไอ้ข้างข้างข้างนู้นจะเป็นนกขุนทอง
ไอ้เหี้ย งั้นต้องมีดูป้องดูแล้วมั้งแหละ
สิ่งที่สำคัญเลยของผลงานของเราเนี่ยต้องบอกว่าในเรื่องสีแลกเกอร์เนี่ย
ครับ
มันเป็นระบบ 2K
ครับ
ที่เขาเรียกว่าสีแห้งช้า
อ๋อ
เดี๋ยวนี้สมัยนี้เนี่ยสีแห้งเร็วเนี่ยมันจะหายไปแล้ว
สีอบ อ๋อเหรอฮะ
มันจะไม่ค่อยมีใครใช้แล้วครับเพราะว่าด้วยคุณภาพด้วยการการันตีเรื่องอะไรเนี่ยต้องบอกว่าคุณภาพของเราเนี่ยเราต้องการให้ลูกค้าใช้ไปแบบยาวๆ
ครับ
ใช่แล้วก็
ใช้แบบ
แล้วเขาจะกลับมาหาพี่อีกเหรอ
บอก ใช่
ไม่เป็นไรพี่เราถ้าเราเห็นเขาอยู่บนถนนแล้วเขายังเงาอยู่เนี่ยถือว่าเรายังอุ่น
ภูมิใจแล้วภูมิใจแล้ว
ยังชอบชิ้นงานที่เราทำออกไป
ใช่ แล้วก็ต้องบอกลูกค้าด้วยว่า
อ๋อ
ทางบริษัทของเราเนี่ยมีห้องสีรับรองลูกค้าเนี่ย 3ห้อง
ใช่ ใช่
ไม่ต้องกลัวเลยเรื่องสีนะครับห้องสีเนี่ยบริการทั้ง3ห้องเนี่ย
ครับ
ครับ
ได้มาตรฐานทั้งหมด
เก็บไว้นอน
เก็บไว้นอนห้องหนึ่ง
เฮ้ยเอาไว้พ่นสีรถดิ
เก็บไว้พ่นเนาะ
อ๋อ
ใช่เพราะสีแห้งช้าต้องมีการอบต้องมีการอะไร
ใช่
อ๋อใช่ใช่
ตามขั้นตอน
อบในอุณหภูมิที่คงที่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
กว่ามันจะได้ออกมา
บางคนถามว่า ทำไมเร็วจัง
ใช่
หรือว่าอะไรจังจริงๆต้องบอกครับขั้นตอนในการพ่นอ่ะมันมีการอบ
ครับ
ใช่
มันถึงออกมาได้เซ็ตตัว
เอาง่าย
ไม่ใช่ว่าฝนตก
เราไม่ต้องรอสภาพอากาศ
แล้วทำอะไรไม่ได้ ถูกต้อง
ใช่
ถ้าเราก็ไปที่อื่นแล้วกันแบบอู่ตามต่างจังหวัดอะไรแบบนี้ที่ต้องพ่นที่ต้องรอแดดรอสภาพอากาศ
อ่า ใช่ครับ รอแดด อ่า
มองว่าวันนี้ฟ้าใสว่ะ
วันนี้
พ่นได้ครึ่งคัน
อ่า
พ่นได้ใช่
แม่งมืดมาเลย
อ่า
หยุด
แม่งหมองไปครึ่งคัน
อ่านั่นแหละครับ
สีมันก็ไม่ทั่วถึงแต่อย่างของเราของพี่
ถูกต้องครับ ใช่
มีห้องอบ
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
มีห้องพ่น
ใช่
เป็นมาตรฐาน
ก็เลยถึงบอกว่าสบายใจได้
สบายใจได้รับประกัน
ใช่ครับ
จบตรงตามเวลาที่กำหนดนัดอย่างแน่นอน
ใช่
เนาะ
ครับ
ดีมากๆเลยนะฮะ
ฝากร้านครับ ของเราจะเป็น JAAF นะครับก็จะมีทั้งหมด3สาขาสาขาที่เราอยู่จะเป็นสาขาบางเลนนะครับหรือว่าสะดวกเข้าสาขา1สาขา2สาขา3
ครับ ครับ
ติดต่อทักมาได้เลยครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องพี่ยิ้ม
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
แล้วก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ
ช่องตัวเองด้วย
น้องใหม่นะครับช่อง JAAF
JAF
Body Shop นะครับฝากติดตามด้วย
ครับผม ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ตรงนี้ไปฝากไว้ที่ช่องของผมนะเดี๋ยวช่วยกันติดตามด้วยครับถ้าใครเห็นพี่ยิ้มใน
ได้เลย
EP นี้ในช่องนี้ก็กดติดตามพี่ๆเขาไว้ด้วยและใครอยากจะเอารถมาทำ
ใช่ ครับ
ก็โทรติดต่อพี่เขาเองแล้วกันเพราะพี่เขาทิ้งเบอร์ทิ้งที่อยู่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ ใต้ล่างได้เลยนะครับ
ครับผม สุดยอดร้ายจริงๆไป
ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับกลับบ้านแล้วได้รถสวยอย่างงี้
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could.